สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับ วันนี้มีประกาศของสำนักงานปลัดกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการนะ ใครสนใจนะสอบบรรจุราชการต้องตั้งใจฟังนะครับ ตำแหน่งที่จะบรรจุในครั้งแรกถ้าเป็นสายวิชาการ ตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการจำนวน 37 อัตรานะครับ แล้วก็ตำแหน่งนักพัฒนาสังคมปฏิบัติการอีก 14 อัตรา รวมทั้ง 2 ตำแหน่งเนี่ยก็ 57 อัตรา อัตราเงินเดือนก็ 15,000 ถึง 16,500 บาทนะครับ สายวิชาการนะ ถ้าเป็นตำแหน่งทั่วไป ก็มีอีก 2 ตำแหน่งคือเจ้าพนักงานพัฒนาสังคมปฏิบัติงานจำนวน 12 อัตรา และก็เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานจำนวน 9 อัตรา เฉพาะตำแหน่งประเภททั่วไปก็รวมทั้งสิ้นก็ 21 อัตรานะครับ เงินเดือนตั้งแต่ 11,500 ถึง 12,650 บาท แต่ถ้ารวมทั้งสายวิชาการสายทั่วไปก็รับทั้งสิ้น 72 อัตรานะ นี่คือตัวเลขเบื้องต้นนะครับ เขาขึ้นบัญชีไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็ เรียกไปเรื่อยๆนะครับ แต่เบื้องต้น ก็ถ้าใครได้สอบ คะแนนดีได้ลำดับต้นๆ โอกาสเรียกก็มีสูงนะครับ สาระสำคัญก็ไปดูกันที่วันเวลาที่จะรับสมัครสอบ ตั้งแต่ 18 เมษายน 2565 8:30 นตอนเช้านะครับ ถึง 9 พฤษภาคม 2565 เวลา 16.30 ไม่เว้นวันหยุดราชการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ท่านต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของกลุ่มการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ก็คือเว็บไซต์ www.hrm.msociety.go.th นะครับ หัวข้อข่าวรับสมัครงาน หรือจะไปอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ได้ครับที่ msociety.thaijobjob.com นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็บริการทุกท่านเช่นเคยนะ เดี๋ยวแนบลิงก์ให้ด้านล่างของคลิปนะครับ ท่านกรอกข้อมูลเสร็จสรรพสมัครเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ปริ้นเอาออกมานะไปชำระเงินที่ เคาน์เตอร์บมจ.ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่ 18 เมษายน ถึง 10 พฤษภาคม 2565 ภายในวันเวลาทำการของธนาคารนะครับ แล้วก็เก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ แล้วตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานการชำระเงิน ถ้าไม่ถูกให้รีบติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับ เสร็จแล้วก็หลังชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็การสมัครก็จะมีผลสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ต้องชำระค่าธรรมเนียมการสมัครให้เรียบร้อยนะ ซึ่งค่าธรรมเนียมก็380 บาท เป็นค่าธรรมเนียมสอบ350แล้วก็ค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก30 บาทนะครับ รวมแล้วก็380นะ ทีนี้พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วชำระค่าธรรมเนียมก็จะได้เลขประจำตัวสอบนะครับซึ่งสามารถพิมพ์ใบสมัคร เก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป เงื่อนไขการสมัครสอบก็สอบได้เพียงแค่1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ เมื่อท่านเลือกแล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใครจบมาหลายวุฒิหรือวุฒิใครสมัครได้หลายตำแหน่ง ท่านต้องเลือกนะ1ตำแหน่งเท่านั้น ทีนี้นะครับ การประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบก็ จะประกาศนะครับรายชื่อภายในวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ก็เว็บไซต์เดียวกันเมื่อกี้ครับ ท่านก็เข้าดูได้นะหรือใครจะดูผ่าน YouTube ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วประกาศรายชื่อเสร็จท่านก็รอที่จะสอบภาคขอนะ ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งคะแนนเต็ม200คะแนนนะครับ ใครสมัครตำแหน่งไหน เขาก็จะมีวิชาเฉพาะตำแหน่งนั้นๆนะครับซึ่งต้องดูท้ายประกาศนี้นะ สอบภาคขอเสร็จก็สอบภาคคอนะครับความ เหมาะสมกับตำแหน่งคะแนนเต็ม100คะแนน ภาคคอคือภาคสัมภาษณ์นะครับ เอกสารที่ ผู้สมัครต้องนำมายื่นให้เจ้าที่ในวันสอบแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสม ในการสอบสัมภาษณ์ท่านค่อยเตรียมภายหลังนะ รอผ่านภาคขอไปก่อน แต่ที่สำคัญก็คือวันที่ท่านจะไปสอบนะครับ เขามีการเน้นย้ำบอกว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวผู้เข้าสอบต้องแสดงหลักฐานการตรวจ ATK นะครับ Antigen Test Kit นะจากสถานพยาบาล หรือจากการตรวจด้วยตัวเองก็ได้นะ ภายในระยะเวลา 48 ชั่วโมงก่อนการสอบโดยถ้าหากตรวจสอบ ถ้าทดสอบด้วยตนเองนะให้เขียนชื่อนามสกุล วันที่เวลาตรวจ ในเครื่องตรวจนะครับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลรหัสประจำตัวสอบ ในกระดาษ แล้ววางทั้งคู่ไว้ด้วยกันจากนั้นถ่ายรูป และพิมพ์ภาพผลการตรวจที่ยืนยันว่าไม่ติดเชื้อ โควิด -19 นะครับมาแสดงต่อเจ้าที่ในวันสอบแข่งขัน ภาคขอนะครับแล้วก็ภาคคอด้วยนะ เกณฑ์การตัดสินก็ผ่าน60%นะครับไม่ต่ำกว่านี้นะ ขึ้นบัญชีไว้ 2 ปีนะครับ แล้วก็บรรจุแต่งตั้งตามลำดับที่ได้ สำหรับการรับโอนผู้สอบแข่งขันได้นะครับ สำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่รับโอน ผู้สอบแข่งขันได้ที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐทุกประเภท ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าสอบได้ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับท่านก็ไปวัดดูนะว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่จะประสงค์จะสมัครแน่นอนท่านต้องเข้าไปปริ้นเอาท์ประกาศออกมาอ่าน อ่านให้ชัดเจนนะ แล้วก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนด ตั้งใจนะครับการสอบรับราชการการแข่งขันสูงมาก เพราะฉะนั้นใครเตรียมตัวก่อนก็ได้เปรียบนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ